หอมแมจ้าหอมแมจ้าหอมแมจ้า oh oh ้อกัดต mm. oh no. oh oh ้กัดมาโอ้จ้าช้างช้างช้างกอก้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้า อมถงเนเป็นลของหลคปีเขียนขึ้นในวันที่หนูอต้องเขารับการผ่ะอมันดูอะไรกันมาเดียวว่าก่อนแม่เลย เก็บไหว้เก็บไหว้เก็บไหว้ลูกเก็บไหว้ไหว้ไหว้แม่ปูแม่ปูแม่ปูพอดีอย่ามาตุ้ยตะหวาลูกพอดีว่า